สวัสดีครับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชม ขลุ่ยเพียงออนะครับไม้กระพี้เขาควายเลี่ยมทองเหลืองน้ำมันเสียงกรมศิลปากรนะครับเสียงกรมศิลปากรเนี่ยจะ โดนี่จะมีระดับเสียง เทียบเท่าหรือใกล้เคียง A sharp นะครับจะต่ำกว่า B flat ไปครึ่งเสียงนะครับ สำหรับโดนะครับจะต่ำกว่า B flat ไปครึ่งเสียงถ้าเปรียบง่ายๆก็ อันนี้เป็นเพียงอนะครับเพียงอ เสียงกรมศิลปากรนะครับอันนี้เป็น คีย์ B flat นะครับเป็นขลุ่ยไม้เหมือนกันเลยนะครับ จับซอนนะครับ นะครับคีย์ B flat จะสูงกว่าประมาณครึ่งเสียงนะครับไม่ไม่เต็มเสียงไม่มาก ก็จะ ลดลงมาก็อยู่ประมาณ A sharp นะครับซึ่ง อันนี้เป็นจริงๆแล้วขลุ่ยเพียงออนี่ผมก็ไม่ได้มีความรู้มากนะครับก็อาศัย ฟังจากลูกค้าบ้างซึ่งบางครั้งลูกค้าผมอย่างเรานี้นะครับเป็นครูสอนดนตรีนะครับเป็นครูสอนดนตรีก็จะให้ข้อมูลให้สเกลมานะครับให้ สูตรมาครับว่าระดับเสียงมันจะเท่านี้บางครั้งก็มีการตีระนาดอันนี้จะไปตรงกับระนาดทุ้มนะครับ โดโดจะเป็นเสียงเดียวกันกับระนาดทุ้มแต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้เพียงออีกเสียงหนึ่งนะครับเป็นเสียงกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยถามว่าฟังด้วยหูเนี่ยก็แทบจะฟังไม่ออกแต่พอเล่นเพลงจริงๆมันจะรู้สึกว่า มันจะแยกกันนะครับมันก็จะเหลื่อมกันนิดนึงไงครับแล้วก็ต้องใช้ที่เสียงมันต่ำลงนิดนึงแต่ผมก็ไม่แน่ใจอันนี้ก็ทำมานะครับทำมาให้ลูกค้าก็ระดับเสียงวัดก็โดก็เท่ากับ A sharp นะครับเดี๋ยวมา ลองฟังโน้ตพื้นฐานสำหรับเพียงออนี่ผมไม่ถนัดในการเป่าเลยนะครับก็ จะ ลองโน้ตพื้นฐานเสียงคู่ควงแล้วก็ เพลงสักนิดหน่อยพอเป็นตัวอย่างอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับ ท่านที่เป่าในแนวไทยเดิมมากนักนะครับก็กราบขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับลองฟังเสียงโน้ตกันก่อนครับ เราจับโดได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสียงสูงนะครับ เสียงคู่ควงนะครับเสียงควงนี่ทุกคู่นะครับทุกคู่ เดี๋ยวลองฟังเพลงสักนิดหน่อยนะครับพอประกอบว่าขลุ่ยเวลาบรรเลงเพลงแล้วก็จะออกมาประมาณไหนเท่านั้นนะครับ ขลุ่ยเหล่านี้เป็นลมกลางนะครับกลางๆเลยไม่มีอั้นแล้วก็ไม่ไม่ไปทางเบาไม่ขึ้นทางหนักนะครับ นะครับเสียงก็จะออกประมาณนี้นะครับ ก็ เสียงดีนะครับเหล่านี้เสียงดีนะครับ เป็นขลุ่ย เพียงอนะครับเสียงกรมศิลปากรนะครับเทียบเสียงโดเท่ากับ A sharp นะครับ ก็เล่นกับระนาดทุ้มนะครับ อันนี้ผมได้ข้อมูลมาอีกทีไม่ใช่ข้อมูลผมเองนะครับก็ ผิดถูกยังไงก็กราบขออภัยด้วยแล้วก็ เป็นไม้กระพี้เขาควาย นะครับกระพี้เขาควายไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นไม้กระพี้เขาควายไม่ได้มีกลิ่น ทุกทุกต้นนะครับไม่ได้มีกลิ่นทุกต้นนะครับตอนนี้ไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นตมไม่มีกลิ่นสาบไม่มีเลย นะครับเลี่ยมทองเหลืองน้ำมันจะออกกลิ่นหอมกลิ่นหอมไม้ด้วยซ้ำนะครับ เลี่ยมทองเหลืองน้ำมันนะครับแล้วก็ เหล่านี้จริงๆมีเจ้าของละผมก็มาทำรีวิวให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิว ขลุ่ยเพียงอนะครับไม้กระพี้เขาควายนะครับเลี่ยมทองเหลืองน้ำมันนะครับเสียงกรมศิลปากรไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ